ไหน ซี่ไหน ไหน โอ้โห จะหลุดอยู่แล้วเนี่ย ไหนดูก่อน
มาดูขอดูก่อน
ไหนเนี่ย ไหนซี่ไหนอะข้างนี้ นี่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  ไม่ใช่ นี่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  นี่จะหลุดอยู่แล้วเนี่ย กินเมื่อกี้กินกินไส้กรอกมันเจ็บเหรอ อ่ะหนูจับไว้แม่ดึง พอแม่ดึงออกปุ๊บหนูก็อันนี้กัดงับไว้เลย กัดงับทิ้งไว้พักหนึ่ง หยุดเลือดให้มันให้
ขอทำใจก่อน
งับไว้แป๊บหนึ่งให้มันให้เลือดมันหยุดแล้วค่อยเอาออก กลัวทำไมซี่แล้วก็ดึง ซี่แล้วรอบไหนนะรอบที่แล้วซี่ไหนนะ อ๋อข้างล่างใช่ป่ะ ไม่หลุดสักทีใช่ป่ะ ดึงซะเลย พร้อมยัง มา เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินข้าวกัน <laughs> แล้วเอาไว้ดูตอนโตว่าหนูเก่งแค่ไหน วันนั้นก็ดึงไปซี่หนึ่งแล้ว เหมือนวันนั้นแหละ แต่น่าจะน้อยกว่าวันนั้นเพราะมันโยกเยอะกว่าวันนั้น ใช่ป่ะ จะ
มันจะหลุดอยู่แล้ว
มันจะเจ็บน้อยกว่าวันนั้น เพราะว่ามันโยกเยอะกว่าวันนั้นลูก มันกินข้าวก็ไม่ได้ไงเพราะมันโยกมากเวลาเคี้ยวมันโดนมันเจ็บไง
อ๋อ
ดึงออกไปซะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกินข้าวกัน มา พร้อมยัง ปุ๊บเดี๋ยว มาอ้าปากกว้างๆยังไม่ได้จับเลย ดูเนี่ยจะหลุดอยู่แล้วเนี่ยแทบไม่ต้องดึงไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยว เอางับ เออ งับแรงๆ
แทบจะไม่รู้สึกเลย
เจ็บนิดนึง เจ็บนิดนึง อดทน งับไว้ เลือดมันจะหยุดไหล ไปเดี๋ยวพอเลือดหยุดแล้วได้กินข้าว เก่งมาก เก่งมากค่ะ เก่งมากคุณเก่ง
โอเค